สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนนะครับ วันนี้ก็ได้มีการอัปเดตอีเวนต์กิจกรรม จี้เครื่องรางมาใหม่ครับซึ่งเป็นจี้เครื่องรางที่มีชื่อว่ากับดักดิสชาร์จครับ ก็จะมีอยู่ 2 เวอร์ชันครับสำหรับในอีเวนต์นี้ก็คือในเวอร์ชัน Black กับดักดิสชาร์จกับดักดิสชาร์จเวอร์ชันธรรมดาครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราลองไปดู skill ความสามารถของจี้ใหม่กันก่อนครับว่ามันจะน่าตามหาหรือเปล่า โอเคครับเรามาดูที่เวอร์ชัน Black กับดักดิสชาร์จกันเลยนะครับ ก็คือเป็นเวอร์ชันที่เปอร์เซ็นต์สูงสุดแล้ว ความสามารถของจี้นี้ก็คือเมื่อจบ turn โอกาส 65%ติดตั้งกับดักสปริงครับ อันนี้กับดักสปริงครับก็จะเหมือนกับดัก spy เลยนะครับก็คือหลังจากที่เราจบ turn ปุ๊บเราสามารถวางกับดัก spy ไว้ที่ไหนครับไว้ตรงไหนก็ได้ครับไปในแผนที่เลย เมื่อเราเป็นคนวางครับถ้าฝ่ายตรงข้ามมาตกปุ๊บฝ่ายตรงข้ามก็จะเด้งไปยังแลนด์มาร์คที่แพงที่สุดของเราครับแต่ว่า ถ้าฝ่ายตรงข้ามเป็นคนติดตั้งครับถ้าเราทอยไปตกปุ๊บเราก็จะเด้งไปยังแลนด์มาร์คที่แพงที่สุดของฝ่ายตรงข้ามนะครับก็จะประมาณนี้เนาะ ถ้าเป็นเวอร์ชันเดิมครับเปอร์เซ็นต์ในการติดตั้งกับดัก spy ก็จะอยู่ 60% ครับ แต่ถ้าเป็นเวอร์ชั่น Black ครับกับดักดิสชาร์จมันก็จะเพิ่มขึ้นมา 5% ครับน่าจะเป็นกับดักสปริงที่เปอร์เซ็นต์เยอะที่สุดแล้วนะครับตอนนี้65% เนาะ แต่ก็ครับอีกหนึ่ง skill ความสามารถของจี้นี้ก็คือเมื่อฝ่ายตรงข้ามมาตกที่แลนด์มาร์คของเราครับโอกาส 60% ใช้เอฟเฟกต์ผลกระทบนะครับ คำว่าเอฟเฟกต์ผลกระทบครับหลายคนอาจจะงงเนาะ อาจจะงงว่าเอ๊ะมันคืออะไร คือเมื่อฝ่ายตรงข้ามครับมาตกที่แลนด์มาร์คของเราครับถ้า 60% ออกครับ มันจะทำลายไอเทมจำกัดของเราที่มีอยู่ให้เหลือศูนย์ทันทีเลยนะครับอย่างเช่นหมวกกำแพงเหล็กครับที่มันขึ้น2/2ครับ1/1อย่างนี้ อะไรอีกแป้นไฮเทค หมวกสงกรานต์ครับ อะไรอีกวะ ผมก็จำไม่ค่อยได้ครับก็มันก็จะมีอยู่ เยอะแยะครับมากมายครับ ที่มันขึ้น 1/1 2/2ครับพวกนี้มันจะหายหมดครับให้เหลือศูนย์ทันที สำหรับพวก การ์ดตัวละครที่ recharge ได้ครับอย่างเช่นหนูเอื้อยบีฮยองรังบิดจิตครับพวกนี้ถ้าโดนเอฟเฟกต์ผลกระทบเข้าไปปุ๊บเรียบร้อยครับไม่สามารถ recharge ได้ประมาณ1 turn ครับเขาบอกว่าอย่างนี้เนาะ โอเคครับสรุปง่ายๆครับ ก็คือไอ้กับดักนี้ครับ น่าจะเอาไปเล่นกับสายล้มละลายครับเล่นกับสายล้มละลายครับอย่างเช่นครับถ้าใครปิดไปแล้วก็ผมคิดว่านะ น่าจะเอาไปเล่นกับมีเมียนก็น่าจะได้ครับ หลังจากจบ turn ปุ๊บเราค้างกงฝ่ายตรงข้ามเรียบร้อยครับเราก็เอากับดักอันนี้ครับไปช้อนฝ่ายตรงข้ามครับ น่าจะประมาณนี้เนาะแต่ตามความคิดส่วนตัวของผมนะผมว่าถ้าปิดไอ้จี้นี้เสร็จเรียบร้อยแล้วผมว่ามันไม่น่าจะค่อยได้ ไม่น่าจะได้ใช้นะจี้นี้บอกตามตรงเลย ไม่รู้ว่าจะเอาไปเล่นกับตัวอะไรครับขนาดกับดักสปริงครับกับดักสปริงผมมีอยู่แล้วครับ ตอนแรกๆครับตอนแรกๆที่ปิดมาตั้งแต่ประมาณปีที่แล้วครับตอนปิดมาแรกๆก็ ใช้บ้างไม่ใช้บ้างครับหลังๆมาไม่ค่อยได้ใช้เลยครับไอ้กับดักสปริง ส่วนถ้าเราจะใช้ เอฟเฟกต์ผลกระทบครับผมแนะนำครับให้รอจี้ไพ่ทาโร่หมีดีกว่าครับน่าจะมีประโยชน์มากกว่านะอันนี้คือตามความคิดส่วนตัวของผม ผมว่าไพ่หมีน่าจะดีกว่านะ ถ้าปิดไปผมคิดว่าไม่น่าจะได้ใช้นะครับสำหรับจี้นี้ เอาไว้นอนค้างอย่างเดียวครับ สำหรับเวอร์ชันธรรมดาครับเวอร์ชันธรรมดาก็ เปอร์เซ็นต์ก็จะลดลงมาครับจาก 65 ครับ เหลือ 60% ครับในการติดตั้งกับดักสปริงครับแล้วก็ทำลายเอฟเฟกต์ผลกระทบ จาก 60 ก็จะเหลือ 55% ครับ แต่ว่าไอเวอร์ชัน Black กับดัก Discharge เนี่ย คือเปอร์เซ็นต์ในการทำลายเอฟเฟกต์ผลกระทบมันเยอะนะครับเยอะที่สุดใน เกมเศรษฐีเซิร์ฟไทยแล้วนะครับตอนนี้ 60% เนาะ สำหรับใครที่จะทำครับก็ลองคิดพิจารณาดูดีๆเนาะว่าจะทำหรือเปล่านะ โอเคเราไปดูวิธีการตามหากันก่อนครับวิธีการตามหาจี้นี้ก็คือ เราต้องเก็บสะสมหากับดักสีฟ้าครับ S จำนวน 5 ชิ้นเลยนะ5 ชิ้นเราถึงจะแลกกับดักสปริงกับดัก Discharge ได้เลย แต่ถ้าใครไม่ต้องการกับดัก Discharge ครับอยากได้กับดักอยากได้รองเท้ากับดักครับก็ หากับดักสีทอง S จำนวน 4 ชิ้นครับเพื่อแลกรองเท้ากับดักได้เลยนะครับแต่ก็ถ้าใครไม่อยากได้2อันนี้ครับ อยากได้กับดักสปริงครับหรือว่ากับดัก spy เวอร์ชันธรรมดาครับเราก็ หากับดักสีแดงครับ S จำนวน 4 ชิ้นนะครับก็ปิดกับดัก spy ได้เลยนะครับอันนี้มันจะดีหน่อยครับมันจะดีหน่อยมันจะมียกเว้นข้ามทางอยู่ในตัวครับ2ครั้ง ในการตามหาจี้พวกนี้ครับก็คือจี้นี้จี้นี้แล้วก็จี้นี้ครับเราต้องตามหายังไงครับเราต้องเก็บสะสมหาสปริง A ครับจำนวน3ชิ้นแล้วก็เครื่องช็อตไฟฟ้า A บวกครับจำนวน2ชิ้นครับเพื่อมาแลกลูกบาศก์แบบเลือก S ได้เลยนะครับ ถามว่าลูกบาศก์ S นี้มีอะไรครับลูกบาศก์เพนกวินครับมีอะไรก็คือมันจะมีพวกนี้ครับอันนี้ อันนี้แล้วก็อันนี้ครับ มาให้เราเลือกเอาเลยครับว่าเราอยากได้จี้ไหนครับถ้าเราอยากได้กับดัก Discharge ครับเราก็เลือกเอาเฉพาะอันนี้ครับ ประมาณนี้เนาะแต่ว่าครับถ้าใครที่จะทำครับผมขอแนะนำเลยนะครับว่า เราต้องเก็บสะสมอันนี้ครับตามจำนวนก่อนครับเราอย่าเพิ่งไปแลกลูกบาศก์นะเราอย่าเพิ่งไปแลกลูกบาศก์บางคนแลกไปแล้วครับ แลกไปแล้วแต่ว่าไม่รีบหมุนครับเมื่อเราเล่นเกมปุ๊บมันก็จะดัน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 ลูกบาศก์เก่าครับให้หายไปหมดเลย นี้เราก็จะเสียสิทธิ์ในส่วนนี้ไปเนาะ ต้องเก็บให้ครบสะสมตามจำนวนที่เราจะแลกก่อนครับเราถึงจะแลกเนาะ ก็คือครับสรุปง่ายๆเดี๋ยวผมจะพูดให้ฟังก็คือ ถ้าใครอยากได้จี้ใหม่ครับ ก็คือกับดัก discharge ครับ5ชิ้นเลยนะมันให้เก็บสะสมเราต้องเก็บอันนี้ครับ5 35ครับ อันนี้อีก15ชิ้น อันนี้อีก10ชิ้นครับ คุณปิดจี้นี้แน่นอนครับ ถ้าใครอยากจะได้ รองเท้ากับดักครับ คุณก็เก็บอันนี้อีกเก็บอันนี้12ชิ้น แล้วก็เก็บอันนี้อีก8ชิ้นครับ คุณก็เลือกเอาอันนี้ครับ เลือกเอาอันนี้ แล้วก็มาปิดจี้รองเท้ากับดักได้เลยนะครับ แต่ว่าครับถ้าใคร อยากจะได้กับดัก spy ครับมันมียกเว้นข้ามทางอยู่ในตัวครับ2ครั้งเราก็ เก็บอันนี้12ชิ้น แล้วก็อันนี้อีก8ชิ้นครับ คุณก็ไปเลือกเอากับดักสีแดง S ได้เลยนะครับ โอเคเนาะ ต้องเก็บสะสมให้ครบตามจำนวนก่อนครับ คุณถึงจะไปแลกลูกบาศก์ แบบเลือก S ครับ ตามที่ผมพูดไปข้างต้นนะครับ ว่าถ้าเราแลกไปแล้วปุ๊บ ถ้าเราไม่รีบหมุนครับ มันก็จะดันลูกบาศก์เก่าครับ ให้หายไปเลยครับ ในส่วนนี้เราต้องระวังด้วยเนาะ โอเคเนาะ ตรงไหนครับ แล้วก็ครับมีอีกตรงนี้ครับก็คือทุกครั้งที่สะสมครบ2ชิ้นครับ ก็คือเครื่องช็อตไฟฟ้า A บวกครับ เมื่อเราแลกแล้วครับ มันจะไม่หายไปนะครับแสงพิเศษนะครับ ทุกๆการสะสมครบ2ชิ้นนะครับ เราไปแลกแสงพิเศษได้เลยนะครับ และก็นะครับ ในการ เก็บสะสมสปริง A ครับครบ3ชิ้นนะครับ เราจะนำไปแลกตั๋วสุ่มจี้เครื่องรางสุดฮิตครับ เมื่อเราแลกแล้วมันจะหายไปนะครับในส่วนนี้ ในนี้มีอะไรบ้างครับ ก็จะมีรองเท้าโรโลทาสีครับ แกนแม่เหล็กเคลื่อนย้าย หมวกกำแพงเหล็ก สูตรเจ้าของที่ดิน แล้วก็เครื่องขยายหลุมดำแม่นยำครับ ส่วน3จี้ข้างล่างครับ ก็ไม่ต้องพูดถึงครับ มาบ่อยแน่นอนครับ ถ้าใครอยากรู้ว่ามันกี่เปอร์เซ็นต์ครับ ก็ไปดูอัตราการ drop ได้เลยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูในแสงนี้ก่อนนะครับแสงนี้มันมีออฟอะไรบ้างครับ แสงพิเศษครับ ก่อนที่เราจะไปดูแสงพิเศษอันนี้ครับ เราไปดูอันนี้ก่อนครับ มาดูอันนี้ครับเขาบอกว่า เดี๋ยวนะอยู่ตรงไหนอันนี้ครับเขาบอกว่าถ้าใครปิดไอ้จี้ใหม่ครับจี้ กับดัก discharge ครับ ทั้งเวอร์ชันธรรมดา หรือเวอร์ชันที่เป็น black ครับถ้าใครปิดปุ๊บเราก็จะได้ออปพิเศษ ออปชั่นพิเศษ 100% ครับ เดี๋ยวเราลองไปดูออปชั่นพิเศษกันก่อนครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ กับดัก discharge นะครับออปชั่นพิเศษนะ สำหรับ ออปชั่นพิเศษในเวอร์ชันกับดัก discharge ธรรมดาครับก็คือถ้าใครปิดไปแล้วปุ๊บมันจะสุ่ม1 skill เสริมด้านล่างนี้นะครับ ก็คือ โอกาส 15% ครับยกเลิก skill ของฝ่ายตรงข้ามนะครับแล้วก็เพิ่มอัตราการทอยเต๋า double 28% แล้วก็มีโอกาส 70% ทำลายพลังงานการนางฟ้าที่ใช้ใน landmark ของเราหรือว่าตัดการนั่นเองครับ ถ้าใครครับ ไปเติมครับไปเติม ไม่พอใจในเวอร์ชัน Discharge ธรรมดาครับเราก็ไปเติมในร้านค้าครับราคา 89 บาทครับ ราคา 89 บาทปุ๊บเพื่อแลกเอา Black ครับBlack กับดัก Discharge ครับ เมื่อคุณแลกเอา Black กับดัก Discharge เรียบร้อยปุ๊บมันก็จะสุ่ม1 skill เสริมด้านล่างนี้มาให้เราครับก็คือ 20% ยกเลิก skill ของฝ่ายตรงข้ามครับแล้วก็เพิ่มโอกาสทอยลูกเต๋า 30% ครับอันนี้ทอยเบิ้ลนะเพิ่มโอกาสทอยเต๋า double 30% แล้วก็ 75% ตัดการ์ดนางฟ้าครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนมากครับส่วนมากถ้าทางเกมเขา มี option พิเศษเสริมมาให้ผมว่ามันจี้นี้มันไม่ค่อยที่จะน่าใช้เท่าไหร่นะถึงแม้จะใช้ก็ ใช้ได้ในระยะสั้นๆครับ ก็จะประมาณนี้เนาะแล้วก็ถ้ามีจี้อื่นมาเลหลังด้วยส่วนมาก มันจะไม่ค่อยโหดครับ อันนี้ตามความคิดส่วนตัวของผมนะตามที่ผมสังเกตดูมาแต่ละอีเวนต์นะครับ ที่มันมีจี้อื่นมาเลหลังด้วยแล้วก็มี option เสริมพิเศษให้สำหรับคนที่ปิดจี้ใหม่ครับประมาณนี้ โอเคเนาะตามนี้เลย ผมก็ลืมอธิบายในส่วนนี้ครับถ้าใคร อยากจะ เอาเวอร์ชัน Black ครับเราต้องไปเติมอันนี้ครับกับดักสีดำครับ ในร้านค้าครับราคา 89 บาทครับเพื่อแลกเอาอันนี้ได้เลยนะครับ แต่ถ้าใครมีกับดักสปริงอยู่แล้วครับมีกับดัก spy อยู่แล้ว เราอยากจะเปลี่ยน skin ครับอยากจะเปลี่ยน skin ใหม่ครับให้เป็นสีดำครับเวอร์ชัน Black Edition ครับ คุณก็ไปเติมอันนี้ครับสมุดอัญเชิญกับดัก spy ครับ S ในร้านค้าครับราคา 29 บาทครับ เพื่อเปลี่ยน skin ใหม่ครับเป็น skin Black Edition นะครับเปอร์เซ็นต์เท่าเดิมครับถ้าผมจำไม่ผิดนะเปอร์เซ็นต์เท่าเดิม โอเคครับก็จะมีประมาณนี้ครับรางวัลการเล่นก็อย่าลืมไปเล่นครับรับเพชรครับ triple กับ เล่น 5 ครั้งครับก็จะได้ 50 เพชรนะครับ โอเคครับและก็ครับก็จะมีลูกบาศก์ปลากระป๋องครับ มีลูกบาศก์ปลากระป๋องด้วยเนาะ Infinity ครับลูกบาศก์นี้มีอะไรครับหมุนกี่ชั่วโมงเอ่ย8ชั่วโมงครับ หมุน8ชั่วโมงโอ้โหไม่รู้ว่าจะได้อะไรครับ ก็จะมีเพชรครับมีแสงอะไรไม่รู้ครับ ก่อนอื่นครับตามที่ผมได้พูดไปข้างต้นครับ ผมจะพาไปดูความสามารถเสริมของ แสงครับที่อยู่ในอีเวนต์นี้นะครับ ว่ามันมีออฟอะไรบ้างนะครับมันจะหน้าแรกหรือเปล่านะ แสงอยู่ตรงไหนเอ่ย อันนี้บริจาคอันนี้ไม่ใช่ครับ เดี๋ยวนะ ฟื้นฟูการนางฟ้ามันมีที่ไหนวะอันนี้ 10 เดือน 8 ถึง 12 เดือน 8 ครับ ฟื้นฟูการนางฟ้า 20 30 เฮ้ย อันนี้ดีว่ะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวค่อยไปดูในร้านค้าครับ ผมก็ยังไม่ได้เข้าไปส่องดูนะ คือว่ามันมีอะไรบ้าง แล้วน่าจะเป็นอันนี้เนาะ ก็จะมีเบิ้ล28 ครับ เบิ้ล28 ออกกรอบ 85 ตัดการ์ด70 ครับ นอกนั้นก็ไม่ต้องพูดถึงครับ ไป เดี๋ยวเราลองไปส่องในร้านค้าก่อนครับ ร้านค้าลึกลับมีออฟป้องกันมาขายครับ ถ้าใครไม่มีออฟป้องกันครับ ก็ไปซื้อไปเติมราคา 89 บาทได้เลยนะครับ แล้วก็ใครที่ไม่มีออฟออกเกาะก็ เติมได้นะครับ เติมได้ ตามนี้เลยครับ มันมีขายอยู่ตรงไหนวะ มันมีขายหรือเปล่า อ๋อ อันนี้ครับ 89 บาทนี่หว่าครับ เฮ้ย อันนี้คุ้มว่ะ น่าสนใจครับอันนี้ น่าสนใจครับ ผมขอแนะนำเลยนะครับว่า ถ้าใครครับ สายแข่งสายอะไรต่างๆครับ สายลงลีกครับ คุณไม่ควรพลาดนะอันนี้ ไม่ควรพลาด ควรจะเอาไปรีใส่ จี้ที่เราใช้เป็นประจำครับ จี้ที่เราใช้เป็นประจำ อย่างเช่นครับ หมวกพวกนี้ พวกแป้น ประมาณนี้แหละนะ ถ้าใครอยาก จะมีออฟฟื้นฟูการนางฟ้าจริงๆนะ ก็ จัดไปครับ โอเคครับสำหรับอีเวนต์นี้ก็น่าจะประมาณนี้ครับ ถามว่าอีเวนต์นี้ผมทำไหมบอกเลยนะว่าไม่ทำครับ ไม่ทำแน่นอนครับ เพราะว่าทำไมถึงไม่ทำครับ กับดัก spy ผมไม่ค่อยได้ใช้แล้วครับทุกวันนี้ ส่วนเอฟเฟกต์ผลกระทบครับ ผมก็เล่นไพ่ทาโร่หมีเป็นปกติเหมือนเดิมครับ ก็แค่นี้ครับ ผมไม่ได้คิดอะไรมากครับกับอีเวนต์นี้ ก็ถือว่าเป็นอีเวนต์เก็บเพชรกันแล้วกันเนาะสำหรับผมครับสำหรับใครที่จะตามหาครับ ก็ขอให้ทุกๆคนครับโชคดีในการทำอีเวนต์นี้ก็แล้วกันนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะเปิดของดองให้ดูก่อนนะครับ ว่ามีโอกาสจะได้วัตถุดิบในอีเวนต์นี้ไหม โอ้โห นาฬิกาที่ยืมเพื่อนครับ ออกหรือเปล่า เฮ้ย GS ว่ะ ไม่ใช่ครับ <laughs> ตกใจหมดครับ นึกว่ามันจะให้ GS ผมมาเลย ปับ ไม่ใช่ครับ มาไหมอันนี้ เฮ้ย มาว่ะ ไม่ใช่ ปึ๊บ เหลืออีกเยอะครับ เดี๋ยวจะเปิดตรงนี้ให้ดูกันแล้วกันครับ เปิดแพ็ค5กล่องครับ ก็เหมือนกับว่าสุ่ม50เพชรเนาะ ปึ๊บ โอ้โห ไม่ออกเลยนะครับ ดูดิครับ น่าจะยากนะอีเวนต์นี้ ดูดิ หมดแล้วครับ ชิ้น สุดท้ายครับ ชิ้นสุดท้ายหมดแล้วครับ ไม่ได้วัตถุดิบในอีเวนต์เลยครับ เดี๋ยวเราลองไปเปิดดูในตรงนี้ได้เลยนะครับ ตรงนี้ ตรงนี้ครับ เปิดให้หมดเลย ปึ๊บ A บวกขึ้นครับ นึกว่าจะใช่แต่ก็ไม่อยู่ดี ปาบ ไม่มาเลย โอเคไป พอครับอีเวนต์นี้